สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกคน เดี๋ยววันนี้พามาอ่อยปลา ใช้ข้าวแช่น้ำมาอ่อย ผมมาปักซุ้มไว้แล้วแหละ แต่วันนี้เพิ่งจะมาอ่อย นี่ครับข้าว เป็นข้าวหมัก อันนี้ผมใช้ซุ้มเป็นไอ้ กาไอ้อะไรนะ ใบมะพร้าว มาอ่อยข้าวกันก่อนครับ เอาละ เดี๋ยวรออีกสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาหว่าน ได้เวลาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะย่องไปหว่านก่อนนะ เดี๋ยวค่อยยกแห ค่อยยกไปดู ไม่รู้ปลามจะเข้าหรือยังไม่รู้นะ หว่านแหไม่แตกนะ แหไม่บาน ครอบมาหน่อยนึง เดี๋ยวมารอดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ได้กระสูบมาตัวหนึ่ง ได้ปลาช่อนมาอีกตัวนะ พวกปลากินเนื้อมันเข้าอ่ะไอ้พวกปลาตะเพียนปลาสร้อยมันไม่เข้า มันเป็นปลาช่อนกับปลากระสูบ หว่านครั้งแรกได้ปลามา3ตัวนะ ปลามันไม่เข้ามันมีพวกมันมีพวกปลากระสูบ กับไอ้ปลาช่อนเนี้ย ปลาช่อนมันเข้า ได้มา3ตัวปลากระสูบตัวหนึ่งปลาช่อนแล้วก็หมอตัวหนึ่ง มันมีปลา กินเนื้อมากวนมันเลยไม่เข้า ได้มา3ตัว เดี๋ยวจะรอจอบ รอซุ่มดูไอ้พวกที่มันมาไล่กัดลูกปลาดู เดี๋ยวรอชมครับนั่นแหละตุ้มตับตุ้มตับเลย เดี๋ยวเอางูออกก่อนออกไปแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจ งูไซ ไม่มีพิษหรอก ได้ปลาหมอมาตัวหนึ่ง โอ้ย มันจะกล้าเอาคลิปลงไหมเนี่ย อุ้ย ปลาสร้อย โอ้ปลาหมอ2ตัว นี่อีกตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปนู่นเลย เอา สรุปผลงานที่ไปหว่านแหมานะครับ ปลาที่ได้มา ออกมาดิ ได้ปลา หมอมา3ตัว ช่อนตัวหนึ่งปลากระสูบ2ปลาสร้อยตัวหนึ่ง ก็พอได้กับข้าวอยู่ เดี๋ยวจะย่างกินกับข้าวปลาหมอเนี่ย ปลาหมอปลาช่อนเดี๋ยวจะย่าง พอได้กับข้าวอยู่ พวกปลาช่อนมันเข้าไปกวนนะปลาช่อนปลากระสูบมันเข้าไปกวนไอ้ พวกปลาขาวสร้อยพวกปลาตะเพียนมันก็เลยไม่กล้าเข้าไปกินอาหารไม่กล้าเข้าไปกินข้าวนะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวครับย่างกิน ปลาย่างที่ไปหว่านแหมา กับไอ้ที่ไปใส่หมอง มี2ตัว3ตัว เดี๋ยวย่างกินกับข้าว มีก้างปูด้วย เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแจ่ว กินกับปลาย่าง บีบมะนาวจวดๆหน่อย เอาจวดๆเลย แซ่บๆ ปลาย่างสุกละ มีปลาช่อนปลาหมอปลาตะเพียนปลากระสูบ มีปู น้ำจิ้ม ไข่นุ้ยกินไปแล้ว2ตัว ใช่เปล่า นอนเฝ้าเลย มีเนื้อย่างด้วย ย่างเนื้อ อันนี้ถุงดีเขียวๆเนี่ย เอามาย่าง ซื้อดีมา กับข้าวมื้อเย็นเสร็จแล้วครับผม ปลาย่างปลาที่หามา ไปหว่านแหมา น้ำจิ้มแจ่วผักสดผักบุ้ง ถั่ว เนื้อย่างมากินข้าวกันครับผม คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวิชัย บุญโสมชาแนลด้วยครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับมากินข้าวเย็นด้วยกันครับ ปลาย่างที่ไปหว่านแหมา กับไปกลางมองมา มากินข้าวเย็นด้วยกันครับ กับข้าวบ้านๆ